สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับ พบกับผมตัว BKK จากร้าน Bkkspeed นะครับผมวันนี้ก็จะมารีวิวอีกเช่นเคยนะครับ กับหมวกกันน็อคแบรนด์ Scorpion นะครับผมตัวนี้เป็นอีกรุ่นหนึ่งนะครับ ที่ผ่านมาเราก็มีรุ่น R1 Air นะครับ แล้วก็มี EXO 1400 ก็คือเป็นตัวแรกเป็นตัว Sport จ๋านะครับ ตัวที่ 2 เป็นตัว Sport Touring และตอนนี้เราก็มารุ่นถึงรุ่นที่เป็นตัวขายดีที่สุดของโซนอเมริกาและยุโรปนะครับ ก็คือตัว ADX1 เป็นสไตล์Adventure นะครับ แต่ว่าตัวนี้ข้อพิเศษของมันคือเป็น Modular Adventure คือเป็นหมวกที่มันสามารถ Flip up ได้นะครับ มีแว่นกันแดดในตัวนะครับ รูปทรงแบบมี peak มีปีกเอาไว้กันแดด เป็นสไตล์แบบพวกรถสไตล์พวก BMGS อะไรประมาณเนี้ย ถือว่าสวยงามทีเดียว ในกล่องของตัวนี้นะครับ ผมให้ดูรายละเอียดของกล่องกันแล้วกันว่ามันมีอะไรบ้าง ก็คือมีถุงผ้านะครับ มี Pinlock กันฝ้าแบบ Max Vision นะครับ ใหญ่อย่างนี้เลย ตัวเนี้ยใครที่ชอบแบบมุมมองกว้างๆเนี่ยสไตล์พวก R-Line Tour X4 เนี่ยตัวนี้ก็ถือว่าโอเคเลยทีเดียว แล้วก็มี คู่มือนะครับ มี QR code สำหรับลงทะเบียนรับประกัน แล้วก็มีฝาปิด cap กรณีเราอยากจะถอดแก๊ป peak หน้าออกนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูตัวจริงของหมวกตัวนี้กันเลยทีเดียว ทาดาตัวนี้นะครับเป็น Scorpion EXO ADX1 นะครับ ตัวนี้ลักษณะราคาก็อยู่ที่ 9,400 บาทนะครับ ถ้าเป็นสีล้วนก็อยู่ที่ 9,100 บาท ก็ถือว่าเป็นหมวกที่ Flip Up ในราคาไม่แพงนะครับ ก็คือไม่ถึงหมื่น ประมาณ 9,400 ยังไม่ถึงหมื่นเนาะ ก็ถือว่าถูกนะครับ ถ้าเทียบกับหมวกสไตล์เดียวกันที่สามารถ Flip Up ได้เนี่ยก็มีทาง Schuberg เนี่ยอยู่ประมาณเกือบ 30,000 นะ แต่ตัวนั้นก็ต้องบอกว่าตัวนั้นมันดีกว่าแน่นอน มันเป็นไฟเบอร์กลาสนะครับ มีการออกแบบลู่ลมเก็บเสียงได้ดีอะไรเงี้ยใส่สบายนะครับ แต่ว่าตัวนี้ก็ถามว่าคุณต้องจ่ายเงินอีกประมาณ 3 เท่า ก็คือตัวนี้ประมาณ10,000ตัวนั้นจ่ายประมาณ 30,000เนี่ย ถ้าคุณอยู่ใน มีงบประมาณอยู่ประมาณ10,000คุณอยากได้หมวกประเภทนี้ก็ต้องเลือกตัวนี้ถูกไหมครับ ก็คือตัวนู้นถ้ามันดีจริงๆ แต่มันเหมาะสำหรับคนที่มีงบประมาณประมาณ 2-3 หมื่นขึ้นไปเนี่ยก็ถือว่าคุณก็ไปทาง Schuberg เลย แต่ตัวนี้ก็คือเป็นตัวเลือกที่ไม่น่าเกลียดนะครับผม เดี๋ยวเรามาดูกัน ตัวนี้ทำมาจากวัสดุเทอร์โมพลาสติกเรซินนะครับ ก็คือเป็นเกรดของพลาสติกที่มีความยืดหยุ่นสูงอยู่แล้วนะครับ ค่อนข้างดีสามหมวกสามารถ flip up ได้นะครับ มีแว่นกันแดดในตัว ปึ๊บ ผมแว่นกันแดดอยู่ตรงนี้ครับ สามารถเลื่อนเปิดปิดง่ายนะครับ แว่นค่อนข้างใหญ่นะครับ มุมมองค่อนข้างโอเคเลยนะครับ น้ำหนักของตัวนี้ไซส์ M อยู่ที่ 1,580 กรัมบวกลบ 50 กรัม ก็อยู่ประมาณโล 6 ถามว่าหนักไหมไม่หนักนะครับ ถ้าเทียบกับหมวกยกคางตัวอื่นๆ ก็อยู่ที่ประมาณ 1,700 1,800 ตัวนี้อยู่ประมาณ 1,600 ก็ถือว่าเบานะครับมันค่อนข้างเบา มุมมองกว้าง มีแว่นกันแดดในตัวนะครับ นวมภายในเป็นแบบ anti-bacteria แล้วก็แห้งไวนะครับ wicking อะไรสักอย่างเนี่ย ก็คือถือว่าโอเคเลยทีเดียวนะครับ ช่องลมตัวนี้มา 2 ช่องนะครับ ช่องบนอยู่ด้านบนนี้ สามารถเปิดปิดโดยการ แป๊กป๊อกแป๊กอย่างนี้ ไม่ยากเลย สมมติใครที่แบบใส่ถุงมืออยู่ก็เปิดขึ้นเปิดลงได้อย่างเงี้ย ง่ายนะครับ แล้วก็มีช่องลมปากแบบ2 step นะครับ 1 2 นะครับ รับลมเต็มที่ แต่ว่าใครอยากเปิดคางก็ กดตรงนี้ครับ มันจะมีปุ่มสีแดงใต้คางเนี่ย กดปุ๊บแล้วก็ดึงขึ้นไปเลย ตัว อันนี้มันจะเผยอนิดเขาเรียกอะไรมีการปรับเห็นไหม ใครบอกว่าเดี๋ยวยกคางต้องจะติดตรงนี้หรือเปล่า มันจะมีการ auto สำหรับการ เนี่ยปุ๊บแล้วมันก็ยกไอตัวปีกขึ้นไปด้วยนะครับพอเราเอาลงมาเดี๋ยวปีกมันก็จะลงมาที่เดิมนะครับ ตัวนี้ adjust ไม่ได้นะครับ แต่สามารถถอดได้นะครับ สามารถเอาเหรียญนะครับ มาขันตรงนี้ถอดออกมา แล้วก็จะกลายเป็นหมวกเป็นสไตล์เหมือน sport touring ที่มีหน้า มุมมองค่อนข้างกว้างเนี่ย ตอนนี้กำลังฮิตเลยในหมู่พวกสไตล์ roadster touring อะไรเงี้ย หรือสไตล์พวก dirt อย่างเงี้ย ก็คือไม่ชอบ peak peak ตรงนี้ต้องบอกว่าถ้าเป็นรถที่ไม่มี shield เนี่ย แล้วแต่มุมด้วยนะครับ การนั่งของเนี่ยจริงๆมันลมมันสามารถแหวกอย่างนี้ได้นะครับ แต่ว่าถ้าเรานั่งไม่ดีมันมีการเงิบได้ ถ้าเราเอาไปซิ่ง ถ้าเป็นรถที่มันไม่มี shield นะ เป็น naked อะไรเงี้ย ก็สามารถถอดตรงนี้ได้ แต่ถ้าคุณขี่ไม่เร็วแล้วก็คุณมี shield หน้าของรถเนี่ย คุณสามารถใช้ตัวนี้ได้นะครับผม ตัวนี้ก็ประโยชน์ของมันก็คือกันแดดนะครับ แล้วก็สไตล์ดูดุดันคล้ายๆ adventure style นะครับผม สายรัดคางเป็นแบบ grip lock นะครับ grip lock ที่ผ่านมาตรฐาน ECE เรียบร้อยนะครับ ก็คือปลอดภัยแน่นอน ตัวนี้นะครับผม ตัวนี้เห็นไหมมาตรฐาน ECE shield หน้าก็เป็น UV protection กันแดดได้ดีนะครับ ตัวนี้เหมาะสำหรับคนใส่แว่นสายตาได้ด้วยนะครับ ก็คือ ต้องบอกว่ามันไม่ได้เว้าขนาดนั้นนะครับ แต่ว่าถ้าจับไปตรงนี้เป็นร่องที่มันสามารถเสียบแว่นแล้วไม่บีบนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวเรามาลองใส่ดูว่ามันเป็นยังไงกันแล้วกันนะครับผม ตัวนี้ไซส์ M นะครับ อยู่น้ำหนักอยู่ ประมาณ1,850ไอ้1,580 1,580ก็ประมาณ1,600นะไม่ได้ ไม่หนักเลยก็ถือว่าเป็นหมวกที่ยกคางส่วนใหญ่อยู่ประมาณ1,700 1,800เนี่ยถ้าไม่ใช่ตัวคาร์บอนอะไรเงี้ยก็ถือว่าโอเค เดี๋ยวเรามาลองใส่ดูนะครับ ก่อนใส่ก็ใส่โม่งนะครับ ตัวนี้เมื่อกี้ลืมพูดถึงเรื่องเว้าหู ก็มันเว้าหูสำหรับบลูทูธหรือเปล่า เดี๋ยวเราลองมาดูกัน มีช่องบลูทูธนะครับ ก็คือใต้นวมเนี่ยมันจะมีคล้ายๆกับหลุมลงไปสำหรับตัวหูฟังเนาะ แต่สไตล์ Scorpion ที่ผ่านมาที่ผมเคยใส่ทั้ง2ตัวทั้งตัว R1L แล้วก็ตัว EXO 1400เนี่ยนวมค่อนข้างบีบนะครับ ช็อตแรกที่ใส่ลงไป ถือว่าโอเค ถือว่าข้างบนไม่บีบช่วงหูมีความรู้สึกว่าเว้า เทียบกับตัว ตัว AGV ตัว Sport Modular ที่วันก่อนผมใส่นะครับ AGV ช่วงนี้จะบีบกว่าหน่อยหนึ่งแต่ตอนนี้เรายังไม่ได้ปิดลงมาก็เลยยังไม่รู้ว่ามันบีบขนาดไหนนะครับผมแต่ตอนนี้ก็มีความรู้สึกว่ามัน จับกรามอยู่นิดนึงแต่ว่าตัวยกคางเนี่ยยังไงก็ต้องมีการ บีบกรามนะครับเพื่อที่เวลาเราขี่แบบเขาเรียกอะไรแบบยกคางอะครับผม มันควรจะจับหน้าไว้ให้เราหันซ้ายหันขวามันไม่มีปัญหาอะไรนะครับผมตอนนี้ใส่แว่นเข้าไปก็ถือว่าโอเค ไม่ได้มีอาการบีบนะครับก็คือใส่แว่นค่อนข้างง่าย แว่นลงมาก็ แว่นลงมาลึกระดับหนึ่งเลยครับกว่าจะเห็นก็คือตรงแถวนี้แล้วก็ มุมมองถ้าเราขี่อย่างเงี้ยผมว่าใน vision ที่มองไปอย่างเงี้ยถือว่าโอเคหมดเลยนะครับผมเดี๋ยวเราลองเอาแว่นลงเอาคางลงมา พอบีบคางลงมารู้สึกถึงอาการบีบช่วงกรามนิดหนึ่งนะครับแต่ผมว่าด้วยนวมลักษณะที่มันค่อนข้างนุ่มนะครับ เดี๋ยวใส่ไปสัก2 อาทิตย์น่าจะดีขึ้นอันนี้ผมว่าโอเคเลยนะครับ ไม่บีบมากจนเกินไปแต่ก็อยู่ในเกณฑ์ที่แบบสมมติถ้าให้บีบเต็ม5เนี่ยผมว่าบีบประมาณ3ละ อันนี้บีบไม่แรงมากแต่ก็ยังบีบอยู่นะครับ แต่ถ้าในระยะยาวผมว่าสายซิ่งสายอะไรชอบนะครับ แว่นก็ถือว่าโอเคนะ เอาขึ้นลงง่ายนะครับมุมมองค่อนข้างกว้างถ้าใครไม่ชอบแว่นเอาขึ้นนะครับใครไม่ชอบกระจกใสเงี้ย ก็ สามารถถอดตรงนี้ออกนะครับแล้วก็เอากระจกออกไปเลยนะครับแล้วก็ใส่ goggle ได้ goggle อันเล็กใส่ได้นะครับเดี๋ยวผมแนบรูปให้ดูว่าเขาใส่ goggle ยังไงนะครับผม อันนี้เดี๋ยวให้ดูรอบๆก่อนแล้วกัน สวยเนาะ ถ้าใครแรกๆใส่ไปไม่สบายก็ ยกคางไปก่อนนะครับแล้วก็ใส่ไปเรื่อยเดี๋ยวมันจะดีขึ้นเองนะครับผมว่านะครับ ค่อนข้างสวยในราคา 9,400 บาท เห็นไหม เฟี้ยวอ่ะเฟี้ยว ค่อนข้างโอเคเลยทีเดียวนะครับใส่ไปใส่มาเริ่มสบายแล้วครับ ผมว่าโอเคน้ำหนักไม่เบาเหวี่ยงหัวก็ยังรู้สึกว่าแบบเหวี่ยงประมาณหนึ่งไซส์ค่อนข้างโอเคนะครับมีการเว้าหูสำหรับบลูทูธเรียบร้อย ถ้าใครชอบสไตล์แบบ adventure นิดๆตอนนี้กำลังมาเนี่ยผมว่าสวยเดี๋ยวผมเอารูปให้ดูว่ามีลายอะไรบ้างนะครับ ค่อนข้างโอเคเลยทีเดียว สำหรับ Scorpion ADX1 ในราคา 9,400 บาท แจ๋วไปเลย นะครับ ถ้าใครสนใจก็สามารถติดต่อมาใน LINE ในแชท Facebook ได้นะครับผมหรือใน Shopee เราก็มีสั่งออนไลน์นะครับสามารถผ่อน 0% 10 เดือนได้บัตรเครดิตที่ร่วมรายการก็มี กรุงไทยกสิกรแล้วก็มีกรุงเทพครับผมสามารถรูด 0% 10 เดือนก็ตกเดือนละประมาณ900 กว่าบาทไม่แพงนะครับสำหรับหมวกสไตล์นี้ หมวกแบรนด์ฝรั่งเศสจาก Scorpion นี่มีโลโก้นิดนึงนะครับถ้าหลายคนมองไม่เห็นโลโก้มันอยู่ตรงไหนสวยนะครับด้านข้างก็เขียน Scorpion นะ อันนี้ชื่อลายทักซอนนะครับผมถือว่าโอเคเลยทีเดียว ยังไงถ้าถูกใจตัวคลิปนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับผมถ้าใครอยากให้รีวิวหมวกใบไหนเพิ่มเติมก็ สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปนี้นะครับแล้วก็เดี๋ยวทางเราจะพิจารณาและรีบทำเดินการทำรีวิวให้เลยทีเดียวนะครับผมวันนี้ก็ไงก็ขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับผม